สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาเริ่มที่พลังงานชาวธาตุไฟนะคะ วันนี้นะ ชาวธาตุไฟราศีเมษ ราศีสิงห์ และราศีธนู สำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่าน รายละเอียดหมอแจนปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันที่เกิดนะคะกฎกติกาในการใช้บริการ channel ของหมอแจน การดูดวงส่วนตัว การจัดเลขมงคล ราคามีบอกนะคะ ลิงก์ไลน์นะคะ มีบอกนะคะ ส่วนใครที่คุณคิดว่าโอเค ฉันชม channel ของหมอแจนแล้วกดติดตามแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคนที่สนับสนุนชาวธาตุไฟมียอดวิวสูงที่สุดนะคะ คุณมีพลังงาน energy ที่ดีมากๆเลย นะคะคุณก็จะได้รับคลิปก่อนใครเพื่อนนะคะสำหรับชาวส่องที่มีคน มีชาวส่องก็คือมีน้ำนะคะธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุดินธาตุลม ถ้าคุณมีคน ของคุณเป็นคนชาวธาตุไฟนะคะ ก็สามารถรับชมคลิปนี้ได้นะ คลิปนี้หมอแจนจะอัปเดตนะคะ ไม่ว่าคุณเป็นชาวธาตุไฟที่จะมาชมคลิปนี้นะคะ วันเวลาไหนก็ได้นะคะ ก็นับไป 7 วัน หมอจะเปิดไพ่ให้ว่า กำลังจะเกิดอะไรขึ้นจากนี้ไป 7 วันนะคะ เราไม่รู้ว่า detail ในรายละเอียดของไพ่เนี่ยมันจะพูดหรือเน้นอะไร เพราะส่วนใหญ่ช่องเราจะเน้นความรักความสัมพันธ์ หรือการเดินทางหรือสิ่งใดที่จะเกิดขึ้นกับชาวธาตุไฟนะคะเอาละค่ะ เรามาเริ่มพลังงานกันเลยนะคะ เป็น energy ที่จะมุ่งไปข้างหน้านะคะ เป็นการที่อัปเดตพลังงานนะกำลังจะเกิดอะไรขึ้นคะจักรวาลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ขอเปิดไพ่แทนชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ว้าว โอ้โห ชาวธาตุไฟ นะคะ คุณจะรู้สึกมีความสุขมาก คุณจะได้รับพร นะ ได้รับพรที่คุณขอ หรือ จะมีใครบางคนยื่นข้อเสนอโอกาสให้คุณนะคะ อาจจะเป็นข่าวดี ชาวธาตุไฟนะคะกำลังจะเกิดอะไรขึ้น จะมีใครบางคนโทรหาคุณหรือส่งข้อความหาคุณนะคะ นะ เป็นสิ่งที่ เฮ้ย จริงเหรอนะคะ หรืออาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คนรักของคุณส่งข้อความหาโทรหานะคะ มีโอกาสได้ไปพบเจอหรือเจอหน้าก็ได้ โดยบังเอิญหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ จากนี้ไป 7 วันนะคะ คุณจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้นนะคะ มองเห็นโอกาสมี passion กับตัวเองนะ อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เขาบอกว่าให้ฟังเสียง <laughs> สายสัญญาณสัญชาตญาณของคุณเองนะคะ 1 วัน 2 วัน 3 วันนะคะ อาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ก็ได้เช่นกัน มีใครบางคนอยากจะ กำลังสับสนลังเลที่อยากจะโทรหาคุณ บางคนนะคะ คนคนนี้พิมพ์ข้อความแล้วนะ แต่ทำไมคะ แต่เขากำลังรู้สึกว่า เอ๊ะ จะหาเหตุผล <laughs> อะไรที่ติดต่อเชื่อมโยงกับคุณนะคะ มีพลังงานราศีกันขึ้นมา ราศีธนู แล้วก็นะคะ พลังงานไพ่7ดาบนะ กำลังจะเกิดอะไรขึ้นจากคุณตอนนี้นะคะ ใครบางคนที่ซ่อนตัวจากสถานการณ์ นะ ชาวธาตุไฟ ใครบางคนที่ซ่อนตัวจากสถานการณ์ การไม่ติดต่อสื่อสาร ความเงียบในการคิดพิจารณาใคร่ครวญและไต่ตอง มันจะมีพลังงาน energy ที่เปลี่ยนแปลงนะคะ เช่น ถอยออกไปจากความสัมพันธ์ แอบซ่อนตัวตนของเขา ซ่อนจากความเงียบนะคะ หรือชาวธาตุไฟบางคนถ้าพลังงานนี้มันสลับคุณไปสลับเอาเอง เช่น ตัวคุณ ซ่อนจากพลังงานจากความเงียบนะคะ เช่นเราซ่อนความรู้สึกไม่แสดงออกไป เราซ่อนเขาเรียกว่าอะไรอะโซเชียลออนไลน์ เราอยู่ในพื้นที่ของเรา เราซ่อนความรู้สึกให้คนคนนั้นลังเลสับสนใจนะ energy นี้แหละนะคะ มันจะทำให้นะ มันมีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงไปนะ อาจจะมีใครบางคนที่ <laughs> อาจจะไม่อยากให้คุณซ่อนตัวตนนะคะ แอบสืบแอบส่องคุณอยู่นะคะ และก็อยากขอโอกาสคืนดี ส่งข้อความมาพูดคุยทักทายคนที่หายไปนานๆแล้วจากชีวิตคุณนะคะ บางครั้งอาจจะเป็นเพื่อนได้ บางครั้งอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ได้ หรือใครบางคนได้ติดต่อสื่อสารถึงคุณ เอาง่ายๆแหละ มันจะเป็นสิ่งที่คุณประหลาดใจหรือเซอร์ไพรส์นะ ที่กำลังจะเข้ามานะ ชาวธาตุไฟนะคะเพื่อนๆนะ ไม่รู้อะ Hermit อาจจะเป็น energy ของเราเงียบเขาเงียบนะ ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะ การเชื่อมโยง connection ติดต่อสื่อสารเนี่ย มันอาจจะไม่เป็นแบบลับๆ และมันอาจจะเป็นแบบ มันจะไม่เป็นระบบแบบ 3D 5D และมันจะเป็น energy ที่รูปธรรมนะ โทรหาส่งข้อความ <laughs> ถ้าคุณไม่ได้บล็อกคนคนนั้นนะคะ นึกออกไหม อาจจะมีการคืนดีนะ เฉพาะบางคนนะคะ เฉพาะบางคนที่อาจจะงอนๆเงียบๆนะคะ เราแบบว่าเราเคยแชทหนักกว่า เราก็อาจจะเกี่ยงให้เขาโทรหาเราเอง ให้เขาอยากส่งข้อความหาเราเองเนี่ยนะคะ energy นี้นะ เขาบอกว่าตอนนี้นะคะกำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ มีความเปลี่ยนแปลงความเข้มแข็งความแข็งแกร่งเกิดขึ้นจากภายในชีวิตหรือตัวตนของคุณ จิตวิญญาณของคุณ คุณจะสามารถมีความสุขกับตัวเองได้ในความเงียบ คุณจะสามารถควบคุมสถานการณ์ความคิดความรู้สึกความนึกคิดของคุณนะคะ ร่างกายของคุณจิตวิญญาณของคุณจะกลับมาเข้มแข็งสดใสมากยิ่งขึ้น คุณสามารถจัดสมดุล energy พลังงานของคุณได้นะคะ ใครบางคนนะคะกำลังรอคอยที่กำลังจะเดินทางจะได้พบเจอกันนะ อาจจะมีข่าวดีจากทางไกลต่างจังหวัดต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ ว้าว มีใครจะมาสารภาพรักแล้วล่ะ ความอดทนของเขาน่าจะสิ้นสุดลงตรงนี้นะคะว่าโอ๊ยทำไมอะชาวธาตุไฟหายไปไหนเงียบไปไหนไม่ได้เจอหน้าไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารอดทนไม่ไหวแล้วมีความรู้สึกอยากแสดงออกไม่อยากแอบซ่อนความรู้สึกที่เขามีต่อคุณว้าวนะคะกำลังจะเกิดอะไรขึ้นจากนี้นะคะ อาจจะมีใครบางคนที่ อาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยก็ได้หรืออาจจะเป็นคนใหม่ๆก็ได้เพราะว่าเขาเห็นพลังงานแบบโอ้ว้าว my god ชาวธาตุไฟมีพลังงาน energy ที่มีความสุขชายโดดเด่นมีเสน่ห์ขึ้นมีความสุขได้ด้วยตนเองคุณปรับสมดุล healing เยียวยาจิตใจคุณบอกว่าฉันไม่จำเป็นจะต้องเก็บตัวเป็นฤาษีอยู่ในห้องอยู่ในถ้ำหรือทำงานกลับบ้านโอ้ไม่ฉันจะเปลี่ยนทรงผมใหม่ฉันจะทำสีผมใหม่ฉันจะมีไลฟ์สไตล์ใหม่ฉันจะแต่งตัวให้ดูดีขึ้นใครบางคนชาวธาตุไฟนะคุณมี passion มากเลยจากนี้ไป7วันนะคะทำสีผมใหม่นะคะแล้วก็คุณรู้สึกว่าเอ้ยฉันมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะและที่สำคัญจะมีใครบางคนเนี่ยนะที่มายื่นมิตรภาพขอโอกาสนะคะ จาก friend zone จากเพื่อนเพื่อนร่วมงานอาจจะรู้สึกพูดคุยอะไรบางอย่างคนที่เคยซ่อนตัวตนหรือซ่อนความรู้สึกจากคุณนะ มันจะมีบางกรณีที่เป็นคนคนนั้นที่คุณรอคอยได้ด้วยนะคะว่าเฮ้ยเขาแสดงออกความรู้สึกนะอะไรบางสิ่งบางอย่างชัดเจน ว่าโอเคนะเขาส่งข้อความมาเขาชวนคุยมันอาจจะเป็นพลังงาน energy ที่บางคนก็ชวนคุยเอางานมาอ้างหรือเอาอะไรบางสิ่งบางอย่างมาอ้างนะคะหรือ นะใช้ เรื่องการพูดคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาก็น่าจะตัดสินใจได้จะบอกว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระนิดนิดหน่อยหน่อยแต่เขาก็อยากจะทักมาโทรมาหรือคุยเพื่อถามอะไรคุณอย่างเงี้ยในการตัดสินใจหรือคำตอบนะคะซึ่งมันเป็นเบสิกที่คนแบบมีอีโก้นิดๆก็ได้นะคะที่จะทักทายคุณมาบางคนอาจจะเป็นคนที่วัยวุฒิคุณวุฒิหรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณรู้สึกว่าเขาก็สามารถควบคุมมีอำนาจ ที่จะดูแลคนอื่นหรือคนในปกครองเนี่ยนะคะ เขาก็จะพูดสไตล์นี้คล้ายๆทำนองนี้แต่นะคะถ้าเกิดว่าคนคนนั้นกับคุณมี energy พลังงานเลเวลที่เท่าๆกันนะคะคุณก็ทำงานคุณก็โดดเด่นเขาก็โดดเด่นเขาก็ดูดีอะไรแบบนี้นะเขาอาจจะนะแสดงออกความรู้สึกถึงความรักความคิดถึงความโรแมนติกความห่วงใยและก็นะคะมาแอบดูมาแอบสืบแอบส่องคุณทางโซเชียลออนไลน์หรือบางคนอาจจะโทรมาบอกว่าเมื่อไรจะมาตรงนี้อยากนัดเจออยากนัดเดทมีคนอาจจะได้ไปเดทนะคะหมอบอกเลยนะจะได้เจอหน้ากันแหละนะคะ อันนี้นะ energy นี้นะคะบางคนอาจจะไม่ได้สามารถเจอหน้าแบบนั้นนะคะเจอหน้าทางโซเชียลออนไลน์นะ get ไหม คือแบบ Face to เขาเรียกอะไรอะ video call face to face อะเห็นหน้าเปิดกล้องนะคะเชื่อมโยง connection แบบเปิดกล้อง อย่างเช่นโอเคโทรมาเปิดกล้องหน่อยซิอะไรแบบนี้คล้ายๆสิ่งนี้นะคะเป็น energy นี้นะเป็นพลังงานที่ทำให้คุณรู้สึกเอ้ย fulfill หรือถ้าเกิดว่าไม่ได้มีคนเก่าหรือคนอะไรเลยที่เรารอหรือเราบล็อกไปแล้วเราไม่เอาคนเก่าแล้วเราไม่ได้เอาคนเก่าแล้วเราจะมีใครบางคนที่ทักเข้ามานะคะ มาหลงเสน่ห์คุณนั่นแหละเอาง่ายๆเขาจะพยายามมาอ่อยคุณนะมาอ้อยคุณนะคะเอาง่ายๆแหละหรือบางทีเขาหลงเสน่ห์คุณมานานแล้วในความเก่งในความที่คุณมีความสุขในการ shining ของคุณอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนอยากจะเข้ามาพูดคุยอยากจะเข้ามาเชื่อมโยงสื่อสาร connection บางคนอาจจะมีมากกว่า1คนนะคะชาวธาตุไฟช่วงนี้พลังงานไพ่นี้จากที่คุณชมคลิปนี้นับไป7วันหรือบางที energy ไพ่นะคะมันไม่ได้แค่7วันนะเพื่อนๆมันอาจจะไป1เดือน2เดือนหรือ3เดือนก็ได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าพลังงานไพ่เวลาที่เราชมคลิปแต่ละครั้งนะคะมันมี energy บางทียาวไกลถึง6เดือนได้นะจ๊ะขึ้นอยู่กับพลังงานไพ่แล้วก็ขึ้นอยู่กับพลังงานของตัวคุณด้วยนะจ๊ะ ว้าวพลังงาน The World นะคะคุณมีความสุขมากเลยอะนะคะ The World นะ สิ่งที่คุณไม่รู้ที่มันซ่อนอยู่นะสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ7วันนี้นะมีใครบางคนกำลังจะพูดอะไรบางอย่างกำลังคิดจะทำอะไรบางอย่างนะคะ กำลังเตรียมการวางแผนบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะให้คุณนะ พูดอะไรบางอย่างนะคะซึ่ง ในสถานการณ์นี้หมอขอพูดเป็นแบบนี้นะคะว่า เขากำลังไม่พอใจสถานการณ์ที่คุณมีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเองและทำไมคะรู้สึกเข้มแข็งรู้สึกแข็งแกร่งรู้สึก I don't care รู้สึกแบบมีเสน่ห์ทรงเสน่ห์สวยขึ้นหล่อขึ้นหมอเชื่อว่าใครบางคนจะไปตัดผมใหม่ใครบางคนจะไปทำสีผมนะคะและก็เปลี่ยนลุคใหม่ energy ที่มันแบบ ว้าว wonderful อย่าลืมโพสต์ลงโซเชียลออนไลน์ที่เปิดแบบ Public นะคะถึงเวลาแล้วที่คุณจะไม่ได้เป็นพลังงานที่แบบว่าอยู่ใน safe zone ที่ปลอดภัยของคุณถึงเวลาแล้วที่คุณจะนะ open แสงของคุณนะคะเปิดแสงดวงอาทิตย์ให้มัน shining ไปสู่สายตาของผู้อื่นการประสบความสำเร็จการได้รับพรการได้รับโอกาสจักรวาลให้คุณแล้วนะคะพลังงาน The World นะกว้างใหญ่ไพศาลความสุขของคุณอยู่ในโลกของคุณใครบางคนอยากจะเชื่อมโยงพลังงานของคุณมากๆเลยชาวธาตุไฟคุณมีพลังงาน energy ที่มี passion นะคะนึกออกไหมคะใครบางคนอยาก copy หรือเลียนแบบหรืออยากได้รับพรหรืออยากเป็นคุณนะชาวธาตุไฟช่วงนี้ energy นี้เลยมีใครบางคนที่ หมอจะพูดยังไงอะเป็นคนที่ทรงเสน่ห์มากๆนะอาจจะเป็นคนคนนั้นที่คุณมองหรือเขามองคุณไว้สักพักสักระยะแต่มันอาจเป็น energy ที่เงียบไม่ได้เจอหน้าหรือไม่ได้พูดคุยหรือไม่ได้ขยับความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ มันมีคนบางคนหรือบุคคลบางกลุ่มนะคะ บุคคลที่3บุคคลที่3นี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนของคุณนะคะมันอาจจะไม่ได้ว่าเขาเป็นมือที่3คุณไหมมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันหมายถึงว่านะคะคนพวกนี้นะคะกำลังพูดคุยกับคนของคุณเช่นนะพูดอะไรบางอย่างในทำนองที่ไม่ดีเกี่ยวกับคุณนะคะให้เขารู้ให้เขารับรู้นู่นนี่นั่นหรืออะไรบางอย่างนะคะแต่ทำไมคะคนของคุณนะคะเขาจะไม่สนใจเขาจะไม่ฟังเพราะว่านะ เขาพวกนั้นกำลังรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนคนนี้ที่เขาหมายตาไว้รู้จักเขาตั้งนานแล้วแต่นะคะคนของคุณไม่ได้ให้ไม่ได้ใส่ไม่ได้มองไม่ได้แลตาไม่ได้มองหรือไม่ได้แคร์หรือไม่ได้ให้อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือไม่มีเบอร์โทรไม่ได้เชื่อมโยงไม่ได้ติดต่อ connection ไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือเพื่อนร่วมงานของเขาที่มองเขาอยู่ที่หมายปองเขาอยู่อย่างเงี้ยนะคะพยายามใช้คำพูดนะคะที่มันเป็นในทำนองที่ไม่ดีเพื่อให้เขาสับสนลังเลใจเพื่อให้แบบว่าเขาไม่ได้โฟกัสมาที่คุณให้เขาโฟกัสมาที่คนคนนั้นแต่นะคนของคุณนะตอนนี้เขาเป็นสถานการณ์ energy ที่มีพลังงานที่ไม่ได้แบบว่าไม่ได้สับสนไม่ได้ลังเลนะคะไม่ได้เชื่อกับเสียง gossip นินทาเขากำลังคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างและเขาคิดว่านะคะเขาเข้าใจชัดเจนแล้วว่าตัวตนของคุณที่แท้จริงนั้นเป็นแบบไหนสิ่งไหนที่ทำให้ชีวิตเขามีความสุขไม่ใช่ผู้คนเหล่านั้นที่อยู่ละรอบละ ลายล้อมรอบตัวเขานะซึ่งมันเป็นคุณเขากำลังคิดว่านะเขาจะทำอย่างไรดีนะสิ่งไหนที่คุณจะพึงพอใจสิ่งไหนจะพูดชัดเจนและสิ่งไหนที่เขานะคะจะทำให้คุณพึงพอใจได้เขาจะแสดงออกความรักและความรู้สึกนะสิ่งที่คุณรอคอยนะ น่าจะเป็น energy ที่ดีหมอเชื่อว่าใครบางคนจะได้กลับมาพูดคุยหรือปรับความเข้าใจนะคะเพราะว่า เดี๋ยวนะใครบางคนที่พูดก็ซิบหรือพูดในทำนองไม่เห็นด้วยในความรักความสัมพันธ์เพราะคนคนนั้นต้องการนะคะคนของคุณหรือคนของคุณนะคะ หมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูดีมีชื่อเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยคนอื่นโฟกัสหรือรู้จักเขามาก่อนคุณแต่ทำไมนะคะคนของคุณไม่ให้ทำไมคะไม่ให้อะไรบางสิ่งบางอย่างหรือทำไมคะไม่ได้ แชร์ไม่ได้ มองด้วย ไม่ได้มองหรือไม่ได้ชายตามองนะคะมันเป็นสไตล์นี้และเขาก็เลยรู้สึกหึงหวงนะคะไม่ชอบคุณโกรธเกลียดอิจฉาริษยาในความ shining ของคุณในความเป็นนางเอกเป็นพระเอกของคุณในความใจดี take care ดูแลเอาใจใส่อบอุ่นอ่อนโยนของคุณนะคะตอนนี้คุณมีพลังงานตรงนั้นและคนของคุณก็รู้สึกว่า เมื่อไม่มีคุณพลังงานเขาไม่มีความสุขนะเขาไม่ strong เขาอยากได้พลังงานความรักความรู้สึกหรือเขาอยากเจอหน้าคุณเนี่ยนะคะเห็นไหมคะเขาอยากได้ความรักความรู้สึกจากคุณความอบอุ่นอ่อนโยนความโรแมนติกที่เขาให้ว้าวมันเป็น energy ที่ทรงพลังมากๆเลยนะคะหมอบอกเลยนะในอดีตที่ผ่านมาหมอเชื่อว่าความรักความสัมพันธ์นี้ที่มันไปช้าหรือไปยากเพราะว่ามีอิทธิพลจากบุคคลอื่นนะคะที่ไม่สนับสนุนเพราะเขาต้องการเอาคนคนนั้นของคุณอาจจะเป็นไปได้เช่นกันนะคะมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่แน่นอนแหละจักรวาลนะคะหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าในตลอดระยะเวลาเส้นทางนี้ถ้าคุณและเขาเป็นคู่นะเป็นคู่หรือเป็นเนื้อคู่นะคะจะไม่มีใครมาบล็อกหรือปิดกั้นหรือพาก แม้แต่ระยะทางหรือความห่างไกลมาพากความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาไปได้นะคะ6เหรียญนะการแสดงออกซึ่งความรู้สึกการได้เจอหน้ากันการจะจับมือกันไปมี energy connection ที่เชื่อมโยงแบบเข้มแข็งและลึกถึงระดับจิตวิญญาณนะในความห่างไกลในความเงียบพลังงานความเงียบนี้มันเข้มแข็งและแข็งแกร่งว่ามันทำให้คนของคุณนะคะได้รับรู้ว่าความสุขของเขาคือคุณนะคนที่อยากจะมีอนาคตไปด้วยคือคุณคนที่อยากจะส่งข้อความหาหรือทักหรือแชทหรือบอกว่ารักหรือบอกว่าคิดถึงก็คือคุณคนที่เขาอยากมีในชีวิตคือคุณนั่นเองนะคะเป็นความรักที่โรแมนติกสิ่งนี้ก็ได้ที่นะคะคุณกำลังจะได้ในสิ่งนี้นะคะ ใครบางคนกำลังรู้สึกว่าโอ้ชีวิตฉันกำลังจะมีความสุข happy ending เป็นพลังงานที่ถ้าคุณเจอคู่ของคุณนะคะพลังงานนี้มันจะค่อยๆ up step และพัฒนาไปหมอเชื่อว่ามันเป็นคู่เป็นเนื้อคู่ที่ทำให้เขาจะต้องทำอะไรบางอย่าง นะทำอะไรบางอย่างนะ action ในความสัมพันธ์หมอเชื่อว่าน่าจะมีการเจอหน้ากันแต่อาจจะบางคนอาจจะ7วันนี้ก็ได้นะบางคนอาจจะไม่ใช่7วันนี้นะคะเช่นโทรมาและเปิดกล้องก็เป็นไปได้1 2 หรือ3วันนี้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเจอหน้าหรือได้จับมือกันเนี่ยอาจจะยิงยาวไป 1-3 เดือนหรือ6เดือนก็ได้เช่นกันแต่อันนี้คือขึ้นอยู่กับบุคคลนะคะหมอบอกเลยนะ มันเป็นพลังงานที่คุณกำลังรู้สึกว่า เอ้ยหมอแจนเป็นไปได้ไหมฉันมีความหวาดกลัวฉัน The Moon เนี่ย ในความที่คุณไม่รู้เนี่ยแหละค่ะในความไม่แน่นอนในความไม่แน่ใจในความลังเลสับสน ในความอ่อนโยนเซนซิทีฟอ่อนไหวกับพลังงานเนี่ยกับพลังงานความคิดความรู้สึกว่าโอเคเราไม่มีหวังแล้วเราถอนพลังงานมามีความสุขใช่ค่ะแต่บางสิ่งบางอย่างที่มันซ่อนไว้ที่คุณไม่รู้นะคะ10เหรียญนะคะเงินทองความมั่นคงเขาอาจจะมั่นคงอยู่กับคุณเขาอาจจะประสบความสำเร็จทางการงานการเงินคุณก็มั่นคงและ Hanged Man เห็นไหมคะ การตื่นรู้ของเขาคนนั้น การตัดสินใจของเขาคนนั้น การเข้าใจในมุมมองในตัวตนของคุณ และคุณก็เข้าใจในมุมมองของเขา Wheel of Fortune นะคะนะเวลานะ timing นะคะ เวลาเป็นตัวกำหนดความรักความสัมพันธ์นี้เลย คุณกำลังโชคดีบอกเลยนะ พิมพ์คำว่าขอบคุณนะคะจักรวาล ขอบคุณหมอแจน ขอบคุณตัวฉันเอง ขอบคุณคนรักที่ดี ขอบคุณจักรวาลที่ได้รับรู้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยสายสัญญาณกำลังเคลื่อนตัวไปในสิ่งที่ดี หมดเวลาที่เราจะรอคอย หมดเวลาที่เรารอคอยอะไรแล้วอะหมดเวลาที่เราจะรอคอยความสุขว่าต่อเมื่อเขาโทรมาต่อเมื่อเขารักฉัน ต่อเมื่อฉันได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ ต่อเมื่อฉันลดน้ำหนักได้ ต่อเมื่อฉันผอมลง ต่อเมื่อฉันมีซิกแพคหรือต่อเมื่อฉันรวยมากกว่านี้ ต่อเมื่อฉันมีรถคันละ10 ล้าน no ไม่ใช่ค่ะณตอนนี้คือวันนี้และเดี๋ยวนี้แค่เราเปลี่ยนมุมมองที่กลับไป เราส่งพลังงาน energy ที่เข้มแข็งและแข็งแกร่งของคุณออกไป จิตวิญญาณที่ในความเงียบนี้ คุณตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง รวมทั้งกับกระทั่งคนคนนั้นของคุณนะคะ เสียงจากผู้อื่น เสียงก็ซิบเสียงนินทา เสียงคนที่ให้ร้าย เสียงที่คนหึงหวง สิ่งที่คนที่ไม่สนับสนุนให้เขามารักคุณ หรือเขากำลังรู้สึกพลังงานที่มันเหมือนหึงหวง ว่าไม่อยากให้คนคนนั้นที่เขากำลังเลงกำลังมองเหมือนกันมาสนใจในตัวคุณมาเห็นแสงของคุณ เขาพยายามหรี่แสงหรือ drop แสงของคุณ แต่ no มันทำไม่สำเร็จนะคะ คนคนนั้นรู้อยู่แล้ว เพราะนะเขามองมาที่คุณตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะ แค่รอสถานการณ์อะไรบางอย่างแค่นั้นเองนะคะ ให้คุณเชื่อแบบนี้ สิ่งต่างๆมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างกระทันหันนะคะจบพลังงานบางสิ่งบางอย่างนะ อุปสรรคและปัญหานะคะ10 ดาบแล้วก็6ดาบนะคะ Tower นะคะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังเกิดขึ้นนะคะ พลังงาน The Sun นะ การเริ่มต้นใหม่นะคะ ความอบอุ่นอ่อนโยน ความสัมพันธ์ที่กระจ่างชัดเจนในตัวตนของกันและกัน หรือโอกาสใหม่ที่กำลังจะเริ่มเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณมีความมั่นคงทางตัวตนของคุณ และคุณกำลังรู้สึกว่านะคะ ชาวธาตุไฟมีความมั่นคงในตัวเองอะนะใครบางคนอาจจะมอบความรักให้คุณนะคะ ความมั่นคงด้วยเขาเห็นแล้วว่าเขาตระหนักรู้แล้วในความเงียบหรือในจิตวิญญาณที่เขาตื่นรู้หรือมุมมองที่เขาเข้าใจตัวตนคุณมากขึ้นนะคะ ว่าในความเงียบครั้งนี้เสียงของเขาเองเสียงจิตใต้สำนึกของเขาเองการเชื่อมโยงแบบ twin flame หรือ soulmate นะคะที่มันเชื่อมโยงแบบแข็งแกร่งมากๆ ไม่มี energy ของผู้คนหรือเสียงพลังงานที่มันต่ำกว่าที่คุณมีกับเขาสองคนพลังงานที่ระดับสูงนะคะ ความมั่นคง ความรู้สึกความรักมันชัดเจนโอกาสใหม่นะคะ ความที่คุณเป็นคนใจดี เอาอกเอาใจดูแล take care ห่วงใยผู้อื่นนะคะ ห่วงใยจิตใจดีและนะคะเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณไม่มีใครที่จะมา เขาเรียกว่าอะไรอะสกัดกั้นดาวรุ่งของคุณได้แล้วนะชาวธาตุไฟนะคะว้าววันนี้มันเป็น energy พลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะ energy นี้หมอเชื่อว่ามันน่าจะอยู่แบบต่อไปน่าจะมาเป็นเดือนนะคะถ้าคุณรักษาพลังงานแบบนี้ไว้ได้หมอเชื่อว่าความสมหวังหรือความ success ในการดำเนินชีวิตคุณเนี่ยนะคะมันจะแบบรู้สึกว่ายิ่งเปล่งประกายยิ่งเปล่งแสงสว่างใครๆก็อยากมาเป็นเพื่อนคุณใครๆก็อยากรู้จักคุณใครๆก็อยากเห็นผลงานของคุณนะคะและความมั่งคั่งความมั่นคงความสุขก็จะตามมานะคะคุณอาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่มันเป็นความรักที่กำลังจะมาคอมมิตเมนต์ที่แบบ เนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นเนี่ยนะคะเร็วๆนี้สำหรับใครบางคนที่บอกว่าหมอแจนหนูไม่มีแฟนเลยค่ะเนี่ยค่ะนะคะอย่าลืมเปิดโอกาสให้ตัวเอง1ถ้วยคือโอกาสพรนะคะซึ่งนะคะคุณเห็นไหมเด็กถือถ้วยแล้วก็1ถ้วยเนี่ยค่ะพรความรักข้อความข่าวดีกำลังจะมาถึงคุณนะคะคอมเมนต์ไว้เลยใต้คลิปนี้นะคะว่าฉันยินดีรับพรนั้นนะคะความวุ่นวายต่างๆจะหมดไปสิ่งที่จบไปหรือคุณคิดตัดสินใจอะไรแล้วโอ้วันนี้เป็น energy ที่ดีมากการคืนดี,ความสุขของคุณกำลังจะกลับมาความชัดเจนกำลังจะกลับมารูปร่างหน้าตาจะสวยหล่อดูดีขึ้นใครอยากซื้อบ้านนะมีโอกาสนะคะการเงินจะประสบความสำเร็จบอกเลยใครที่อยากจะลงมือทำอะไรทำเลยนะคะ The Sun มาแล้วแปลว่าการเริ่มต้นนะคะการเริ่มต้นใหม่สิ่งใหม่ความคิดใหม่มุมมองใหม่นะคะการเงินใหม่หรือความรักความสัมพันธ์ที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่แบบดีๆนะคะวันนี้น่าจะประมาณนี้นะคะชาวธาตุไฟกำลังจะเกิดอะไรขึ้นนะจากนี้ไป7วันหรืออาจจะเป็น1เดือนหรือ3เดือนหรือ6เดือนก็ได้ขึ้นอยู่กับพลังงานของแต่ละบุคคลนะคะชาวธาตุไฟสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดสามารถกดแชร์ได้นะคะขอบคุณมากๆนะคะชาวธาตุไฟไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ